สาเหตุที่ทำไมช่วงปลายปีถึงต้นปี ฝุ่น PM2.5 ถึงหนักหนากว่าปกติ ทั้งๆที่อุณหภูมิลดต่ำลง อากาศก็เย็นสบาย คำตอบคือบ้านเราโดนโดมฝุ่นครอบไว้ค่ะ หรือที่เรียกว่าอุณหภูมิผกผัน Thermal Inversion ตามปกติแล้วอากาศที่อยู่ใกล้พื้นจะอุ่นกว่า อากาศอุ่นจะลอยขึ้น ทำให้ฝุ่นควันถูกพาขึ้นไปแล้วกระจายออกไปได้ แต่ในช่วงหน้าหนาว ตอนกลางคืนถึงเช้ามืด พื้นดินจะเย็นเร็วมาก เลยทำให้ชั้นอากาศที่อยู่ติดพื้น อุณหภูมิต่ำกลับเย็นกว่า ส่วนอากาศชั้นบนกลับอุ่นกว่า พออุ่นกว่าก็หนักเหมือนฝาชีที่ลอยค้างอยู่ด้านบน มวลอากาศด้านล่างก็ไม่สามารถลอยขึ้นไปได้ดังนั้นฝุ่นที่เกิดจากรถยนต์ การเผาไหม้ โรงงาน ในเมืองต่างๆ ไม่สามารถลอยขึ้นไปและระบายออกผ่านชั้นบรรยากาศได้ค่ะ มันก็เลยถูกกดให้สะสมอยู่ใกล้พื้นดิน เป็นระดับที่เราต้องหายใจอยู่ทุกวันค่ะ พอโดมฝุ่นนี้เกิดขึ้น ต่อให้ปริมาณฝุ่นเท่าเดิม ค่าฝุ่นก็จะพุ่งสูงกว่าปกติหลายเท่า เพราะมันไม่สามารถหนีออกจากเมืองได้เลย PM2.5 พวกเนี้ยมันอยู่ในทุกๆที่เลยนะคะ ไม่ได้แต่เฉพาะนอกบ้านเราเท่านั้น ยิ่งโดยเฉพาะช่วงฝุ่นหนักๆอย่างปลายปีหรือต้นปีเนี่ยค่ะ ทุกครั้งที่เราเปิดประตูบ้านเปิดหน้าต่างนะคะ พวกเนี้ยมันก็สามารถที่จะลีกเข้ามาในบ้านเราได้อยู่ดี ด้วยความที่มันเล็กมากๆเนี่ย มันจะแทรกซึมผ่านชั้นพวกขนจมูกอะไรของเราเข้าไป ลงไปที่ระบบทางเดินหายใจ ลงไปสู่ปอด ทะลุต่อไปที่ถุงลมที่เป็นจุดที่ลึกที่สุดของปอดเรา และเข้าสู่กระแสเลือดได้นะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าโรคร้ายแรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคปอด หรือโรคทางเดินหายใจ โรคหัวใจ หรือพวกอาการสโตรก รวมไปถึงอาการทางสมองต่างๆ เช่นอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน หรือแม้กระทั่งมะเร็งปอดนะคะ มีผลวิจัยที่บ่งชี้อย่างมีนัยสำคัญเลยว่า PM2.5 เนี่ยมีผลทำให้เกิดโรคเหล่านี้ ที่สำคัญนะคะ งานวิจัยยังบอกว่าฝุ่นพิษ PM2.5 เนี่ยมีผลโดยเฉพาะกับกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มเซนซิทีฟ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก คุณแม่ตั้งครรภ์ แล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ
อย่างแรกที่ควรทำเลยนะคะ ก็คือช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีแอปพลิเคชันที่เช็คค่า เอ คิว ไอ นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยในละแวกบ้านเรานะคะ หรือที่ที่เรากำลังจะเดินทางไปเนี่ยว่าปริมาณของมลพิษเนี่ยมันเกินกว่ามาตรฐานหรือเปล่า ถ้าวันไหนเนี่ย เอ คิว ไอ สูงเริ่มเป็นสีเหลืองแล้ว เริ่มเป็นสีส้มแล้วเนี่ยกลุ่มเสี่ยงก็อาจจะต้องระวังตัวนิดนึงนะคะ แล้วไม่ใช้เวลาอยู่ outdoor หรืออยู่ภายนอกนานๆนะคะ อยู่ในห้องอยู่ใน indoor ที่มีเครื่องฟอกอากาศหรือว่ามีระบบฟอกอากาศจะดีกว่าค่ะ ขอให้ปีนี้ฝุ่นไม่ได้หนักหนาเท่าปีที่แล้วหรือเมื่อตอนต้นปีนะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นฤดูกาลฝุ่นนี้ไปด้วยกันค่ะ